เรามาถึงสกีรีสอร์ทแล้วครับ วันนี้คนเยอะอยู่ เพราะว่าหลาย ๆ ที่เขาปิด เราก็แต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปขึ้น ไปเอาอุปกรณ์แล้วก็ไปขึ้น snow lift ดูซะว่ามันจะลำบากแค่ไหนวันนี้ ใส่เสื้อผ้ากันหลายชั้นอยู่ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ นี่ต้องมารื้อฟื้นความหลังก่อนครับ มา basic one ก่อน แล้วเดี๋ยว จะลองดูว่าจะได้ขึ้นลิฟต์หรือเปล่าวันนี้ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วสอนเอมี่หน่อย
เอาเอมมี่ถนัดกันนะ เอมมี่ถนัดข้างไหนลูก left or right? Left.
ใส่ใช่ไหม
No, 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 no.
ใส่ให้เอมี่ก่อน
ข้างไหน โอเค You have to do by yourself.
Yeah, I have to try it.
โอเค พอแล้ว ดันทีนี้
Another side, Amy.
อ้าว <laughs> แม่มองเวสบีน่าอยู่ไหน โอ้มันไปนู่นแล้ว
นี่เจอญาติ
มันมีจะพาเล่นทั้งวันเลยบอกมา And your arm always toe to each other. ต้องให้มันไปทางเดิมทางเดียวกันโอเค ทีนี้จะเอาหน้าลง
<laughs> Flip flip the other side.
จิกจิกหลัง จิกหลัง
อ่าฮะ
โอเค โอเค เอมี่ต้อง เหมือนเอมี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ลูกให้งอเข่า
Yeah, your heel. อ่าฮะ like that.
เอมี่ให้เข่าให้มันติดให้มัน match กับ toe นะลูก โอเค
Yeah, like that.
เอมี่ต้องมองข้างบนตัวตรง โอเค จิก เอามือมานะฮะกางแขนออก จิกข้างหลัง เออ พยายาม Remember when you wanna turn, not too much, not too hard. อ่ะถ้าเอมี่เอา too hard เอมี่จะล้มลูกนิดนิดหน่อยอะค่ะจิกข้างหลังลูกจิกข้างหลัง เออ แล้วก็เอาเอนตัวไปข้างหลังนิดนึง เออโอเค เอมี่จะไปทางนู้น มองทางนู้น แล้วก็ throw your arm แล้วก็ชี้เหมือนกับเอมี่จะลงเดินเหมือนเราบินนะลูกจำได้ไหมโอเค จิกไปจิกไป ช้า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 ๆจิกจิกค่อยๆจิก ค่อยๆจิกอย่าอย่าลงทางแบบเอมี่เหมือนกับไปอย่างเงี้ย
นี่เราอยู่บน snow lift ล้มมาแล้วหลายรอบมาก แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ไปเรื่อยๆครับ วันนี้จนถึงเย็นน่ะ อากาศเริ่มเย็นละ แต่วิวสวยมากครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วแล้วก็ snow กำลังจะตก อาจจะต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวติด snow อีก ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ EddieR Journey บ๊ายบาย.